ครับสวัสดีครับมาอยู่กับเราช่องพลายทองแท้ช้างบ้านทุ่งนะครับผม <coughs> กับเราช่องพลายทองแท้ช้างบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ ก็บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ นี่ครับน้ำหมอกยังไม่ลงเลยนะครับผม โอ้ฝนตกเมื่อคืนนะครับ โอ้ขนาดฝนตกนิดเดียวนะครับผมน้ำไหลเข้ามาเลยตอนนี้ น้ำที่บนหลังคามีรั่วมีซึมนะครับ ไม่มีนะครับผม นี่หลังคาของเราบ้านของเรา มีรั่วมีซึมไหมครับ ดูไปแล้วไม่มีรั่วนะครับไม่มีซึม นะครับก็ถือว่า โอเคนะครับผม ผ่านนะครับ สำหรับ บ้านของเราบ้านทุ่งทองแท้นะครับผม บ้านทุ่งทองแท้ สำหรับบ้านทุ่งทองแท้ก็สวยงาม นะครับไม่มีรั่วนะครับเดินดูก่อนครับสำรวจตอนเช้าๆ สำรวจดูหลังคาบ้านว่าเราเป็นยังไงเพราะว่าเราทำเองนะครับผม ดูจากการที่ฝนตกมาแล้วเราก็ว่า โอเคนะครับผม ไม่มีการรั่วกันซึมตรงไหนนะครับ โอ้แต่ดูไม่ได้เลยนะครับผม <coughs> นี่ครับ แฉะมากเลยนะครับผม ก็ตรงนี้จะเป็นดินเหนียวด้วยผสมกับดินเหนียวนะครับผม ดินเหนียวครับ ก็เลยทำให้แฉะมากนี่นะครับ น้องภูพิงก็เลยไปอยู่ตรงนู้นเลยอยู่ข้างบนนะครับผม นี่ดูพื้นที่นะครับผม น้ำฝนตกมาตรงนี้นะ จะเป็นดินเหนียวนะครับผมที่จะแฉะ นะครับ นี่นะครับผม ที่แฉะมากเลยนะครับตรงนี้ อะไร นะครับ นี่นะครับสำหรับช้างของเราแฉะมากๆดูทองแท้อยู่ทางนู้นครับเล่นโคลนบรรยากาศเช้าๆนะครับหมอกยังไม่ หายเลยนะครับผม เพราะฝนตกด้วยเมื่อคืน โอ้ไปดูพี่ภูดอยก่อนนะครับผม ภูดอย นี่แหละครับปัญหาที่ว่าเรา อยากจะแก้นะครับอยากจะถมที่เร็วๆ แต่ก็ขาดงบประมาณครับผม ดูที่ว่าที่ตรงนี้มันเป็นดินเหนียว นะครับถ้าเราไม่ถมดินทรายขึ้นอยู่ข้างบนก็จะเดินไม่ได้เลยครับถ้าเดินนิดเดียวติดเต็มขาเลยเลยนะครับผม สำหรับที่ตรงนี้ นี้ เมื่อคืนตอนลมก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับไปกินข้าวที่บ้านนะครับผมก็ น่าจะไม่แรงเท่าไหร่ นี่ครับดูนะครับ แฉะมากเลย นี่ ไม่รู้เราจะทำไงดีนะครับตรงนี้ แฉะมากๆ ก็อยากจะแก้ปัญหาตรงนี้เหมือนกันครับ ให้กับช้างเราได้อยู่ที่สบายนะครับผม ที่ร่มเงา มีที่ เดี๋ยวเราก็จะเร็วๆนี้นะครับผมเราก็จะขุด จะทำการถมแล้วนะครับผม ก็จะได้ช้างให้ช้างเราอยู่ที่สบายๆนะครับสำหรับตรงนี้ เราจะหาดินทรายดีกว่าเนาะหาดินทรายมาถมข้างบนกลบ ที่ข้างใน นะครับ ส่วนพี่ผู้ดอยก็ดูนะครับนี่เฉะมากเลยนอน ช้างไม่นอนนะครับผมถ้าแฉะอย่างนี้ไม่มีการนอนนี่ครับดูตัวของผู้ดอยเฉะมากเลยเนื่องจากว่า มีแต่ขี้โคลน นะครับน้ำนี้จะเป็น ที่ตรงนี้จะเป็นที่แฉะที่ดินเหนียว นะครับผม เหนียว <coughs> หลังคาของเราก็โอเคนะครับผมสำหรับหลังคาก็ไม่รั่วไม่ซึมนะครับตรงไหนไม่มีรั่วไม่ซึม นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทองแท้ช้างบ้านทุ่งนะครับผม ทีมงานช้างบ้านทุ่งด้วยนะครับ บ้านทุ่งทองแท้นะครับผม ครับ โอ้รถก็ยังไม่ล้างเลยนะครับหลังจากที่มาจากเชียงรายฝนตกตลอดทางนะครับผม ตกมาเรื่อยๆเลยนะครับที่ขับรถมาจากเชียงรายฝนตกรินๆน่าจะเป็นพายุเข้าดูนะครับเป็นรอยเลย นะครับยอมรับเลยว่าฝน แล้วก็รถเนี่ยดูไม่ได้เลยนะครับ สกปรกมากเลยนะครับ สำหรับรถมาจากเชียงรายวันก่อน นะครับเดี๋ยวก็จะได้ นำพี่ช้างน้องช้างของเราเข้ามาอยู่ในตรงนี้ก่อนนะครับผม นะครับเพราะว่ามันเฉอะแฉะมากเลยนะครับผม เจ๊ก็อยู่คนเดียวนะครับควานก็ ไม่มีแล้วนะครับผม ควานไม่มีไม่มานะครับ จะขอลา2 วันแต่ควานอีกคนหนึ่งก็ น่าจะไม่คือแล้วนะครับผม นี่นะครับโอ้บรรยากาศสบายๆนะครับยามเช้าๆเลยนะครับผม บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับหมอกยังไม่ หายเลยนะครับผมหมอกทะเลหมอกนะครับเป็นทะเลหมอก <laughs> ทะเลหมอกเช้าๆนะครับในช่วงเช้าๆเลยประมาณ6 โมงนะครับผม6 โมง นี่ สับปะรดเราก็มีให้กับช้างของเรานะครับผมสับปะรดก็มีนี่นะครับ สับปะรดก็มีนะครับ พี่แท้ก็โอ้เฉะแฉะมากเลยพี่แท้นี่ ดูนะครับอยู่ไกลๆนู่นพี่ทองแท้นี่เฉะแฉะมากๆเลย นะครับ น้ำในสระก็เริ่มลดแล้วนะครับผมเริ่มลดแล้วเพราะว่ามันแห้ง เอ๊ะปีนี้ทำไมมันแห้งเร็วจังเลยนะครับก็ยังงงเหมือนกัน ก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าน้ำที่สระทำไมมันแห้งเร็วจังเลยแบบนี้ เราก็งงอยู่นะครับ ทีนี้ ก็จะเตรียมนะครับผม เตรียมขุดสระขุดบ่อแล้วนะครับผม สำหรับปล่อยไว้ให้กับพี่ช้างน้องช้าง สำหรับบ้านเราก็โอเค ไม่มีการรั่วซึมนะครับผม เนี่ย เมื่อวานก็มีชาวช้างลงเฟซเหมือนกันว่าฝนรั่ว ทำหลังคารั่วนะครับผม หลังคารั่ว